เจริญสัมมาทิฏฐิวิถี จะเล่าเรื่องของศลุงต่อจากคลิปเมื่อกี้ คลิปที่ผ่านมา นั่นก็คือว่า ศลุงนี่เองที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดพราหมณ์ ในยุคอดีตกาลเมื่อพระพุทธศาสนาที่ในส่วนของ พระสงฆ์ที่ห่มผ้ากาสาวพัสสีกลับได้หมดไปแล้ว ก็เพราะความเป็นพราหมณ์เนี่ย ที่ยังเหลืออยู่ ที่เป็นผู้บรรลุธรรมแล้วยังเหลืออยู่ก็เลย ดำเนินการสืบทอดสืบสานพระศาสนาแทนทำหน้าที่แทนพระสงฆ์ โดยการใช้ศลุงเนี่ย ก็คือบาตร ในการออกเดินทางจาริก ถ่ายทอดธรรมแล้วก็ บิณฑบาตไปด้วย ดังนั้นบาตรของชาวพุทธนี้แท้จริงก็คือบาตรของพราหมณ์ พราหมณ์ก็คือพระอริยสงฆ์อริยเจ้าที่บรรลุธรรมแล้วโดยที่ไม่ได้บวช นี่แหละคือที่มาของเรื่องของศลุง ที่แท้จริง ศลุงของพระสงฆ์เนี่ยออกเดินบิณฑบาตเพื่อขอ เป็นผู้ขอ ส่วนพราหมณ์เนี่ยเป็นผู้ให้ ในอดีตกาลทีแรกเป็นผู้ให้ มีศลุงมีบาตรศลุงบาตรเหมือนกัน แต่พอเมื่อ พระสงฆ์เนี่ยบรรลุนิพพาน หายไปหมดแล้วพระที่บวช ผู้ที่บวช ผ่านการบวชได้หายไปหมดแล้วเหลือแต่พราหมณ์เหลือแต่ผ้าขาวเรียกว่าผ้าขาวทั้งหลายเนี่ย ก็เลยทำหน้าที่แทนสืบสานต่อพระสงฆ์จนกลายเป็นพราหมณ์ มาใน จนถึงอนาคตเนี่ย พราหมณ์แท้ๆจริงๆจึงต้องมีศลุงบาท เพื่อที่จะได้ใช้ทำหน้าที่ สืบทอดในเรื่องของทานบารมี ต่างๆแทนพระสงฆ์ทำหน้าที่แทนพระสงฆ์ โดย ผู้ที่มีภูมิธรรมสูงกว่าใครๆทั้งหลาย ซึ่งพราหมณ์นี่เอง ที่แตกยอดออกมา มีทั้ง สืบทอดสืบสานออกมาผ่านมาเวลาการเวลาผ่านมาจน กลายเป็นมีพระปัจเจก พุทธเจ้าต่างๆเกิดขึ้นมา นี่คือความเป็นมาเป็นไปของศลุงที่สำคัญ ดังนั้นศลุงนี้คือบาตรของพราหมณ์หรือบาตรของ ฆราวาส อริยะ แล้วก็เป็น ส่วนผู้ที่บาตร ที่ได้บวชเป็นพระสงฆ์ก็คือ ก็คือบาตรสีที่ทุกคนคุ้นเคย ทำไม